ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEWAVE Channel กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนครับ ความสามารถนะครับผมเก้าดาวที่ควรใช้นะครับผมทุกคนครับในสายว่องไวนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยใช้ความสามารถอะไรบ้างนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์นะครับผมกดแชร์และกดติดตามนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนั่นเองนะครับผมทุกคนครับ เริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดแกะกล่องเลยนั่นเองนะครับผมก็นั่น <laughs> ลิ้นพันนะทุกคนขออภัยด้วย นั่นก็คือมูลนักล่าเงานั่นเองนะครับผม ความสามารถเก้าดาวนะครับผมที่ควรจะใช้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมเอาความสามารถมา ลบล้างตัวฝั่งศัตรูดีกว่านั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมมันจิโร่นั่นเองนะครับผมเป็นพระเอกเนาะ ตัวนี้นะครับผมนนครับ แนะนำนะครับผมให้ใช้สองรูปแบบนะครับผม ฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมกับฟื้นพลังนั่นเองนะครับผมเป็นประโยชน์มากๆเลยนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมบาน <laughs> บานที่อะไรวะเนี่ย บาวพานจระเข้นั่นเองนะครับผมนนครับบานมาแต่ไกลเลยทุกคน <laughs> อะไรบานๆความสามารถที่ควรใช้นะครับผมนั่นก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับผมมาใช้ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมโคนี่ไวท์โซดานั่นเองนะครับผมหรือว่าโคนี่แชมเปญร่างที่สองนั่นเองนะครับผม ความสามารถที่ควรใช้นะครับผมก็จะเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมกับ ความสามารถต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ ตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวฟรีในสมัยก่อนนะครับผมแนะนำให้เป็น อันนี้ก็แล้วกันนะครับผมต้านพายุหิมะก็แล้วกันนะครับผมอ่า ตัวต่อไปนะครับผมแซลลี่ฟิชเซอร์มือหนึ่งนั่นเองนะครับผม ความสามารถที่ควรใช้นะครับผมนั่นก็คือการแยกร่างนั่นเองนะครับผมอ่า ตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวกันบินนะครับผมความสามารถที่ควรใช้นะครับผมเป็นความสามารถแบบว่า ทั้งสองรูปแบบเลยนั่นเองนะครับผมจุดออกปฏิบัติการนะครับผมแล้วก็ เป็นความสามารถของต่อต้านพายุฝนนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมรีวายของเรานะครับผมแนะนำให้เป็น อ่าในส่วนของฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมกับ ต่อต้านพายุนั่นเองนะครับผมอ่าตัวต่อไปนะครับผมเซลลี่ชูชิโอทาโร่นั่นเองนะครับผม ความสามารถเนี่ยก็จะเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุดีกว่านะครับผม แล้วก็เป็นเล่มนะครับผมความสามารถเนี่ยแนะนำให้สองรูปแบบนะครับผมโจมตีครั้งสุดท้ายกับฟื้นฟูแร่ธาตุนั่นเองนะครับผมตัวต่อไปนะครับผมเซลลี่สเลดย้อนยุคนั่นเองนะครับผมความสามารถ พีชีพสองนะครับผมแล้วกับ สร้างร่างโคลนดีกว่านั่นเองนะครับผมตัวต่อไปฮันบาบากินะครับผม เป็นพีชีพสองนะครับผมกับฟื้นพลังนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปเซลลี่บัสเตดจันทานั่นเองนะครับผมความสามารถเนี่ยแนะนำให้เป็นพีชีพสองนะครับผมกับการโจมตีครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมมูลชุดเอเลี่ยนนะครับผมแนะนำให้เป็น เออนี่ก็แล้วกันนะครับผมศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นกับต่อต้านพายุหิมะนะครับผมตัวต่อไปตัวการบินนะครับผมแนะนำให้เป็นสร้างร่างโคลนนะครับผมกับฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใจเนี่ยอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปวิดีโอหน้าน่าจะเป็นสายพลังกับไหวพริบเนาะเจอกันนะผมสวัสดีครับทุกคน